สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวตุล เราไปดูกันว่าความรักของคุณในเดือนธันวาคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง ก่อนอื่นแม่หมอจะไปเช็คพลังงานของคุณก่อน ถ้าพลังงานของคุณตรงนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะ แม่หมอขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบความหอม แม่หมออยากจะแนะนำว่าช่องของแม่หมอนะคะ มีน้ำหอมหลายกลิ่นมากๆ ซึ่งเป็นความหอมนะคะ ระดับพรีเมียมเลยนะ และราคาที่คุณจับต้องได้ซึ่งมีหลายกลิ่น เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เพื่อนๆชาวตุล เมื่อฟังคำทำนายจบแล้วถ้าใครสนใจนะคะ ดูรายละเอียดที่ท้ายคลิปได้ ส่วนคนโสดนะคะ แม่หมอจะแปะ time stamp ไว้ใต้คลิปค่ะ ไปดูกันนะคะสถานการณ์ความรักของคุณ ถ้าพลังงานตรงนะคะ คลิปนี้อาจจะเป็นของคุณก็ได้ค่ะ ไปดูกันนะคะ คุณได้ไพ่หกดาบ แปดเหรียญ ไพ่เดทนะคะ ไพ่เจ็ดถ้วย แล้วก็ไพ่ ราชาถือเหรียญค่ะ โอเคค่ะ ชาวตุล แม่หมอรู้สึกว่าคุณประเมินสถานการณ์ความรักของคุณเนี่ยมาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ แล้วคุณก็พยายาม พยายามทำให้ดีที่สุดกับความรักครั้งนี้ แต่แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังคิดว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้ คุณอาจจะคบหาอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะ พิจิกกรกฎมีน หรือธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม แต่แม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังมีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรกำลังเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วคุณก็รู้สึกว่านะคะ คุณก็รู้สึกว่า ชีวิตของคุณนั้นเนี่ย มีทางเลือก และแม่หมอคิดว่าการที่คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้แน่นอน คุณต้องพยายามที่ คือใครก็แล้วแต่นะคะที่อยากจะมีความรักหรืออาจจะแต่งงานนะคะ มี เอ่อ มีใครสักคนหนึ่งเป็นคู่ครองเนี่ย มันจะต้องเป็นคนที่ดีที่สุด เนาะในชีวิตรักในชีวิตคู่ แม่หมอก็รู้สึกว่าตัวของชาวตุลเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่คุณรู้สึกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับรักปัจจุบันของคุณเนี่ย คุณอาจจะเจอกับพลังความรักที่ toxic อยู่ก็ได้นะคะ แล้วก็เผอิญว่าตอนนี้กำลังมีคนที่ดี คนที่ใช่ คนที่ถูกสเปค คนที่มั่งคั่ง คนที่สามารถที่จะดูแลคุณได้ หรือถ้าเป็นกรณีผู้ชายคุณอาจจะได้เจอผู้หญิงที่ เอ่อ คือเหมือนกับ เขาถูกใจคุณอะนะ ถูกใจคุณดูดี perfect ทุกอย่างเข้ามาในชีวิตของคุณ ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น การที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณจะต้องตัดสินใจเลือกใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วแต่ความสัมพันธ์หนึ่งมันต้องจบลงไปเพื่อที่คุณจะเริ่มต้นใหม่ และการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้หมายความว่าเริ่มต้นกับคนเก่านะ แล้วก็เริ่มต้นกับคนใหม่ด้วย เพราะฉะนั้นการประเมินสถานการณ์ของคุณเนี่ย มันอาจจะมีเหตุผลนะคะของความรักครั้งเก่าเนาะอ่ะทีนี้ไม่ก็ยังไม่เชิงเป็นความรักครั้งเก่านะในแบบที่คุณตัดสินใจอยู่นะคะอ่าโอเคค่ะ ก็ ไปดูเหตุผลกันสักนิดนึงโอเคชาวตุลคุณอาจจะเจอกับความรักที่ หนึ่งเลยเนี่ยคุณไม่เป็นอิสระสองเขาไม่เคยให้พื้นที่ส่วนตัวของคุณเป็นคนจู้จี้จุกจิกเป็นคนเจ้าระเบียบเกินมากจนเกินไปเป็นคนวางอำนาจนะคะแล้วก็เป็นคนขี้หึงขี้หวงเป็นคนที่คุณรู้สึกอยู่แล้วอึดอัดใจไหมคุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุลมก็ได้นะคะในตอนนี้แล้วคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่สามารถที่จะไปต่อกับเขาได้แต่คุณก็อดทนดูพฤติกรรมนะคะดูค่อยๆดูนะคะมาสักระยะเวลาหนึ่ง แต่ ความรู้สึกของคุณเนี่ย อาจจะยังไม่ได้คิดว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้เพราะจริงๆแม่หมอเห็นว่าคุณพยายามที่จะเอ่อพยายามที่จะรักษาสถานการณ์นี้ไว้รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ มีความพยายามที่จะไม่คิดมากนะคะไม่คิดมากแล้วก็อ่ะปล่อยไปเรื่อยๆทนได้ก็ทนไปเรื่อยๆแต่จนกระทั่งนะคะมีใครคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีเนาะประมาณนั้นหรือเปล่าคะอ่ะขอเหตุผลของคุณอีกหนึ่งใบนะคะ ชาวตุล เหตุผลของคุณ โอ้คุณได้ไพ่ The Hangman นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอารมณ์และความรู้สึกของคุณเนี่ยมันรู้สึกทรมานกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้มากๆ คุณอยากหนีออกไปจากความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะแต่ก็ดูเหมือนกับว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างที่ดึงคุณไว้คือบางบางทีเนี่ยมันอาจจะมีพันธสัญญามันอาจจะมีเรื่องการเงินการทองหรือมันอาจจะมีอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเนี่ยอยากจะไปให้พ้นพ้นจากตรงนี้แต่ยิ่งหนีมันก็ยิ่งเหมือนกับดำน้ำลงลึกไปลึกไปแล้วมันหาทางออกไม่เจอ นึกภาพออกไหม ดำลึกไปมันก็มันก็เจอทางตันใช่ไหมคะมันก็รู้สึกว่าได้แค่ ได้แค่หนีลงไปหรือการหลีกเลี่ยงที่จะไม่เจอหรือการหลีกเลี่ยงที่จะไม่รับฟังใดๆก็แล้วแต่แต่สุดท้ายแล้ว คุณก็ต้องการอากาศหายใจถูกไหมคุณก็ต้องเผชิญหน้าก็คือการขึ้นไปเหนือผิวน้ำเพื่อที่จะไปหาอากาศหายใจเออมันเป็นเช่นนั้นอะนะทีนี้อาจจะ เป็นไปได้ว่าคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยเขาน่าจะช่วยปลดล็อกคุณได้ทุกอย่าง ถ้ามันมีอะไรที่ ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกไปจากความสัมพันธ์นี้ได้นะคะอาขอความรู้สึกของคุณอีกใบหนึ่งนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ คุณอยากจะ action การ action ของคุณก็คือ คุณอยากจะจบความสัมพันธ์นะ มากับไพ่ Death นี่ตรงกันเลยนะ คุณอยากจะจบความสัมพันธ์แล้วออกไปจากความสัมพันธ์นี้ให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เพราะฉะนั้นแปลว่า คุณรู้สึกอึดอัด จนคุณไม่รู้ว่าคุณจะทำยังไงแล้วในตอนนี้นะคะ มันทุกข์ทรมานใจเหลือเกินอะถ้าเช่นนั้นเนี่ย เดี๋ยวแม่หมอไปขยายไพ่ให้นะคะว่าในเดือนธันวานี้ ชีวิตรักคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่อยากบอกอะไร ถ้าใครพลังงานตรงนะ ถ้าไม่ตรงนะคะ เดือนนี้อาจจะไม่ใช่เดือนของคุณก็ได้ค่ะ สิบดาบเลย ใบแรกเลยเนาะ เก้าไม้เท้า เก้าดาบ โอ้โห เฮ้ย แต่ไพ่เก้าถ้วยมันขึ้นมา แล้วก็มีไพ่สี่ถ้วยด้วย เป็นไปได้มากๆเลยนะคะ เป็นไปได้มากๆเลยที่คุณจะยอมจบความสัมพันธ์ที่เจ็บปวด ถึงแม้ว่าคุณจะโดนตราตราหน้าหรือคุณจะโดน เอ่อ อะไรก็แล้วแต่ สมมติว่าคนคนหนึ่งอะ แม่หมอพูดแบบนี้เลย สมมติว่าคนคนหนึ่งเนี่ย เขาเคย เขาเคยช่วยเหลือคุณ เขาเคยมีบุญคุณกับคุณ อ่ะ อาจจะเป็นไปได้ช่วยเหลือ support คุณทุกอย่าง แต่เขาก็คือเจ้าของชีวิตของคุณ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย ถ้าคุณจะจบความสัมพันธ์นี้เนี่ย แปลว่าอาจจะมีคนคนหนึ่งนะคะ เข้ามาปลดล็อกคุณ แต่คุณอาจจะต้องโดนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นคำพูด การทวงบุญคุณ โอ้ย อะไรทุกอย่างเลยที่สร้างความเจ็บปวดให้กับคุณ แต่คุณต้องทนนะ แต่คุณต้องทน คือไม่อยากจะตอบโต้ ไม่อยากจะโต้เถียงใดๆทั้งสิ้น เจ็บปวดนะ มันเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส แล้วก็การที่คุณจะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเหมือนมีอะไรมากมายที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องใช้ความกล้ามากๆ จริงๆ คุณรู้ว่าคุณจะอยู่อยู่ต่อไปไม่ได้ เพราะว่าก้าวดาบมันขึ้นมา ถ้าคุณอยู่ต่อไปคุณต้องเครียด คุณจะต้องนอนไม่หลับ คุณจะต้องแบบ มันเหมือนตายทั้งเป็น ทำให้หมอรู้สึกพลังงานเหมือนตายทั้งเป็นของคุณเลยนะคะ ที่จะอยู่ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เอ่อ แน่นอนค่ะ คุณจะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์นี้ แล้วชีวิตของคุณจะพบกับความสุข เก้าถ้วย ไพ่ใบนี้คือพลังงานของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเลยนะคะ ชาวตุลถ้าคุณเจอกับรักที่ toxic ขนาดนี้นะคะ คุณจะมีแต่ความสุข คุณจะเฉลิมฉลองให้กับตัวเอง คุณรู้สึกว่ามันอิสระเหลือเกินในชีวิตของคุณนะคะ คุณจะใช้เวลาเยียวยาดูแลหัวใจของคุณ คุณจะอยู่กับตัวเอง คุณจะออกไปแบบ มันเหมือนกับขอพักกายพักใจสักพักหนึ่งได้ไหม คุณจะให้เวลากับตัวเอง ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น ทำไมชีวิตคุณถึงต้องเป็นแบบนี้ ต้องเจอกับเรื่องราวแบบนี้ มันเกิดอะไรขึ้น อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณเกิดสติในเดือนธันวาคมนะคะ อ่ะไพ่อยากบอกอะไรกับคุณคะ เพิ่มเติม โอ้โห เห็นไหมคะ พลังงานสดใส พลังงานเหมือนกับว่า อู้ชีวิตนี้เป็นของคุณ โลกนี้เป็นของคุณ โลกมันสว่างไสวสำหรับคุณไปหมดเลยนะคะ นี่มันคือช่วงเวลาแห่งฟ้าหลังฝนชัดๆเลย ความสุขกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณหลุดพ้นออกมาจาก คือถ้าแม่หมอจะบอกว่าขุมนรกอะไรอย่างเงี้ย มันจะเบ้อไปไหม มันก็รู้สึกแบบนี้จริงๆอ่ะ ใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่าตอนนี้โอ้ยคุณไม่ได้เป็นแบบนี้นะ คุณแฮปปี้กับความรักของคุณมากๆ อันนี้อาจจะเป็นอดีตของคุณก็ได้นะคะ โอเคไหม มันอาจจะเป็นพลังงานที่คุณผ่านมาแล้วก็ได้ใช่ไหมคะ The Sun ค่ะ คุณจะมีความสุขกายสบายใจ โลกใบนี้แฮปปี้สำหรับคุณนะคะ ได้หลุดได้หลุดพ้นจากความโหดร้ายนะคะ ของใครบางคนออกมา แล้วคุณรู้สึกมีชัยชนะ มีความสำเร็จ แม่หมอรู้สึกว่าใครบางคนเข้ามาปลดล็อกคุณ สมมติว่าคุณติดหนี้บุญคุณ คุณติดเงินคุณอะไรก็แล้วแต่จะมีใครบางคนเข้ามาปลดล็อกนะคะ ให้คุณเป็นอิสระออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic มากๆเลยนะคะ คุณจะเห็นอนาคตของคุณและ The Wheel of Fortune ในเดือนธันวาคมเนี่ยจะเป็นเดือนที่คุณจบสิ้นความเจ็บปวด แล้วคุณจะได้เห็นอนาคตอันสดใสของคุณ คุณมีความหวังกับรักครั้งใหม่ คุณจะได้สานสัมพันธ์คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีกุม หรือราศีพิจิก ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ จากพลังงานที่โศกเศร้านะคะ กลายเป็นพลังงานที่สดใสนะคะ จริงๆ นี่ไง ราศีเมษปรากฏขึ้นมานะคะ เขาเป็นคนที่มี power เป็นคนที่มีอำนาจ เป็นคนที่ อ่ะ คนที่เคยอยู่ในชีวิตของคุณแล้วสร้างความ toxic ให้กับคุณมากๆเนี่ย เขาไม่กล้าที่จะเข้ามาระรานคุณ ไม่กล้าที่จะเข้ามา เอ่อ เรียกว่าข่มขู่หรือใดๆก็แล้วแต่ เพราะคนนี้เขาก็มีอำนาจนะ แต่คนนี้จะเป็นคนที่มีพลัง มี power มีอิทธิพลที่เหนือกว่าเขา ถ้าในกรณีที่คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะสมมติว่ามีความเกี่ยวข้องกันนะ คนนี้อาจจะเป็น เอ่อ คนที่เป็นลูกน้องเขาก็ได้นะ อันนี้แม่หมอแค่อธิบายแบบเหมือนกับว่า เอ่อ เป็นลูกน้อง แล้วคนนี้เป็นหัวหน้าอะไรแบบนี้ ลูกน้องก็ไม่กล้าขือหือกับหัวหน้า แล้วเขาก็อาจจะรู้ตัวเขาดีว่าเขาไม่เคยให้ความรัก เขาไม่เคยปฏิบัติดี เขา อะไรกับคุณแบบนี้จนทำให้คุณทุกข์ทรมานแต่คนที่นิสัยแบบนี้แม่หมอก็ไม่รู้นะว่าเขาจะรู้ตัวไหมว่าเขาทำให้คุณทุกข์ทรมานขนาดไหนแบบนี้เขาอาจจะมีความแค้นอยู่ในใจก็ได้แต่เขาก็ไม่กล้านะคะหรือถ้าไม่ได้รู้จักกันเลยเนี่ยคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีตำแหน่งใหญ่โตเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเป็นคนที่ใครก็ไม่กล้านะคะที่จะเข้ามาเนี่ยวุ่นวายกับชีวิตเขาอย่างแน่นอนแล้วคุณจะรู้สึกปลอดภัยด้วยเมื่อมีเขาอยู่เคียงข้างคุณนะ อืม แล้วก็ได้ไพ่สิบไม้เท้านะคะแม่หมอรู้สึกว่ารักครั้งใหม่ของคุณคนคนนี้นะคะเขาจะแบกรับภาระทุกสิ่งทุกอย่างของคุณไว้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นคุณจะหลุดพ้นจากความรักที่ อึดอัด เจ็บปวดในครั้งนี้อย่างแน่นอนค่ะมีคนคนหนึ่งจะมารับหน้าที่หรือมาปลดล็อกชีวิตของคุณรับทุกอย่างไว้แทนคุณเลยนะคะอ่ะโอเคค่ะคุณอาจจะอยากรู้ว่าอ่ะแม่หมอ ฉันหลุดพ้นมาแล้ว แล้วความรักครั้งใหม่ของฉันจะเป็นอย่างไรคุณอาจอยากจะรู้เพิ่มเติมใช่ไหมแม่หมอขยายให้นะคะแต่ที่แน่ๆชีวิตของคุณเองโดยของตัวคุณเองเนี่ยคุณมีความสุขในชีวิตแน่นอนเก้าถ้วยกับเดอะซันเนี่ยนะคะขึ้นมายืนยันและอนาคตที่สดใสของคุณอยู่ตรงนี้แต่ถ้าคุณถามว่าอารักครั้งใหม่จะเป็นอย่างไรใช่ไหมอะ ไป ไปดูกัน สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้มีความสุข friendly โอ้อะไรชีวิตจะอยู่เป็นเขาเรียกว่าท่ามกลางแสงสีทองขนาดนี้นะคะสดใสมากเลยเห็นไหมชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยนะคะชาวตุลจริงอ่ะ มีความสุขได้เป็นตัวของตัวเองได้อยู่กับตัวเองนะคะมันเหมือนชีวิตเนี้ยมันเหมือนกับการได้อยู่กับตัวเองอะการได้มีชีวิตที่เงียบสงบแล้วก็มีความหวัง มีความสุขในชีวิตนะคะมันอะไรจะดีเลิศขนาดนี้นะคะใช่ไหมจริงนะคุณอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันก็ได้นะคะคุณดูนะคุณจะมีเวลาให้กับตัวเองอยู่กับตัวเองมีเวลาอะไรก็ได้ที่เป็นของคุณอะคุณได้นะคุณได้ใช้มันทั้งหมดความรักครั้งใหม่ของคุณเขาจะให้อิสระกับคุณให้คุณมีความสุขในชีวิตเหมือนเขารู้ว่าคุณแบกรับอะไรมาเยอะแล้วด้วยนะคะคนนี้ The Lovers เขาจะรักคุณดูแลคุณนะคะเป็นอย่างดีรักคุณให้เกียรติคุณ คือจริงๆแม่หมอกำลังจะบอกว่าคุณคนนี้อาจจะเป็นคนที่ตกหลุมรักคุณมานานแล้วก็ได้ นะคะแล้วก็เห็นแล้วแหละว่าคุณอะ เจ็บปวดขนาดไหนเพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาสาที่จะแบกรับภาระทุกอย่าง เพื่อคุณแล้วดึงคุณออกมาจากความรักที่ toxic นั่นเองค่ะและใต้สำรับของแม่หมอยืนยันได้เลยว่ารักครั้งใหม่ของคุณนะคะจะ happy มากๆนะคะ happy จริงๆเพราะอะไรคะ คนคนนี้คาดหวังนะคะที่จะแต่งงานแล้วก็อยากจะดูแลชีวิตของคุณเนี่ยให้ดีที่สุดค่ะ อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้ว ใครที่สนใจน้ำหอมของแม่หมอเลื่อนไปที่ท้ายคลิปเลยค่ะ สวัสดีค่ะคนโสด ขอเช็คพลังงานของคุณนิดนึงนะคะ ถ้าพลังงานของคุณตรงคลิปนี้นะคะ เดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นคลิปของคุณก็ได้ค่ะชาวตุล หนึ่งเหรียญ แปดดาบ แปดทุอ่าแปดเหรียญนะคะ ราชาดาบ แล้วก็ราชาถ้วย แม่หมอรู้สึกว่าพลังงานของคุณ คุณมีความสุขกับการอยู่คนเดียวนะ คุณกำลังสร้างสรรค์ คุณกำลังหาโอกาสดีๆให้กับชีวิตของคุณ แต่ถ้าเป็นความรู้สึกของความรักนะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณมีความกลัวค่ะ หรือคนโสดนะคะ อาจจะเจอความรักที่ toxic มามากๆก็ได้ จนทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหมือนกับพอนึกถึงความรักหรือรักในอดีตเนี่ย มันมีความรู้สึกว่าอยากจะหลบอยู่ในซอกเล็กๆนะคะ มันเหมือนได้มองอดีตไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ย มันมีแต่ปัญหาแล้วก็อุปสรรค การที่คุณได้หลุดออกมากลายเป็นคนโสดนั้น คุณกำลังรู้สึกโชคดีมากๆที่คุณได้เป็นคนโสดประมาณนี้ไหม เพราะแม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังวางแผนอะไรบางอย่างให้กับชีวิตของคุณในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการหาเงินนะคะ แม่หมอรู้สึก energy ของคุณกับความรักเนี่ยมันดูเหมือนกับ มันดูเหมือนกับ คุณกำลัง คุณกำลังไม่ค่อย คือมันเหมือนกับคุณใจแข็งอะ คุณไม่อยากเปิดโอกาสหรือคุณกำลัง คุณไม่อยากที่จะเปิดใจ คุณนิ่งกับความรักมากๆ แต่บางครั้งนะคะ ชาวตุลอารมณ์ของคุณก็อ่อนไหวนะ มันรู้สึกสับสน บางครั้งก็มีความหวาดกลัว แต่บางทีก็มีความอ่อนไหว อ่อนไหว เช่นประมาณว่ามันขึ้นอยู่กับความคิดของคุณนะ ถ้าคุณรู้สึกนึกถึงอดีตที่ผ่านมา แล้วมันเกิดความเจ็บปวด คุณจะรู้สึกกลัวใช่ไหม แต่ถ้าคุณอารมณ์อ่อนโยนอ่อนไหว แล้วก็ถ้าคุณจินตนาการไปว่า ถ้าคุณได้เจอความรักที่ดีนะคะ อ่อนโยน น่ารัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตมันก็สามารถที่จะมีความสุขได้ แม่หมอเห็นขั้วบวกกับขั้วลบที่อยู่ในใจของคุณนะคะ แต่การที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ ตรงจุดนี้นะคะ คนโสดเนี่ย แม่หมอก็รู้สึกว่าคุณกำลังอยู่ในขั้วบวกอยู่ เช่นกำลังมีความหวังว่าถ้าได้เจอใครสักคนหนึ่ง ใช่ไหมคะ ที่เอ่อจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วทำให้คุณมีความสุข คุณก็ปล่อยอารมณ์และความรู้สึกของคุณให้ล่องลอยไปกับเอ่อความคิดที่เป็นด้านบวกประมาณนี้ไหมอ่ะ ถ้าเช่นนั้นดีค่ะ ถือว่าดีนะคะ คนเราก็ต้องมีความหวังเนอะอ่ะ ไปดูในเดือนธันวาคมนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณบ้าง หกไม้เท้า Chariot สิบไม้เท้า ไพ่ The Empress แล้วก็ไพ่จักรพรรดิว้าว คุณน่ะ คุณน่ะ อาจจะได้เจอใครบางคนจากการเดินทาง นะ ถ้าคุณมีเกณฑ์การเดินทาง สมมติว่าอุ้ยคุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน นะ คุณอาจจะไปรับรางวัล หรือคุณอาจจะไปเฉลิมฉลองความสำเร็จในหน้าที่การงานธุรกิจการงานของคุณที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ชีวิตของคุณจะมีการเดินทาง ซึ่งการเดินทางนั้นอาจจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยว หรืออาจจะเดินทางไป ไปรับตำแหน่งใหม่ หรืออาจจะมีการโยกย้ายนะคะ ดวงของคุณมีเกณฑ์การโยกย้ายนะ โยกย้ายไปที่ใดที่หนึ่งที่อาจจะเกี่ยวกับ การโยกย้ายถิ่นฐานบ้านเกิด หรือการโยกย้ายงานนะ ไปรับตำแหน่งงานที่ดีกว่าแบบนี้ค่ะ ซึ่งมองว่าคุณน่ะมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่เพียบพร้อมสมบูรณ์แบบและคู่ควรกับคุณ คุณอาจจะได้เจอชาวราศีเมษก็ได้นะคะ ชาวตุลจริง คุณจะได้เจอคนที่แบบ อ่อนโยน เป็นพ่อบ้าน เป็นแม่บ้าน ให้เกียรติ เอ่อ ดูสมบูรณ์แบบ ดูเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรี ดูดีมีเสน่ห์ แม่หมอเชื่อว่าคุณจะได้ตกหลุมรักใครบางคนที่แบบเกิดมาเพื่อคุณนะ คุณเห็นไหมว่า The Empress นั่งคู่กันกับจักรพรรดิเนี่ย เป็นคนที่ ศีลเสมอกัน เป็นคนที่อยู่ในระดับเดียวกัน เป็นคนที่แบบ มีคุณภาพเหมือนกันนะคะ กับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ที่มีคุณภาพนะ แม่หมอบอกก่อนนะคะ เพราะว่าการที่คุณได้โยกย้าย หรือการที่คุณได้เดินทางไปรับตำแหน่งใหม่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะเป็นความตั้งใจของคุณก็ได้ ซึ่งคุณอยากจะลืมความเจ็บปวดของคุณทั้งหมด คุณไม่สามารถที่จะอยู่ในสถานที่เดิมๆได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นไปได้นะ อ่ะ แม่หมอขอขยายให้คุณนะคะ อีกสัก ห้าใบนะ ว่าไพ่อยากบอกอะไร The Devil คุณอาจจะได้เจอกับชาวมังกรนะ ห้าดาบ หกถ้วย อืม ห้าไม้เท้า แล้วก็ Justice คุณอาจจะได้เจอกับชาวราศี ชาวราศี เอ่อ ราศีตุลนะคะ แล้วใต้สำรับของแม่หมอเป็นห้าถ้วย นะคะ ชาว ชาวตุล และนี่ก็คือราศีของคุณด้วยนะคะ ชาวตุล อืม อาจจะได้เจอคนราศีเดียวกัน ทีนี้ ในเดือนธันวาคมเนี่ย เป็นเดือนที่คุณกำลังเปิดโอกาสให้กับตัวเอง เป็นเดือนที่คุณกำลังจะล้างพลังงานลบออกไปทั้งหมด เมื่อคุณได้เจอใครบางคนที่อู้ยที่ถูกใจใช่เลย นี่แหละ คือเวลาที่คุณดิคิดเนาะ คิดพลังงานดีๆเนาะ พลังงานนั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่มีโอกาสเป็นไปได้นะคะ ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะฟื้นตัว ในช่วงเวลาที่คุณกำลังจะแฮปปี้กับชีวิต รักครั้งเก่า มีโอกาสที่เขาจะกลับมานะคะ วุ่นวายกับคุณ คุณอาจรักครั้งเก่าของคุณเนี่ย คุณอาจจะคบอยู่กับชาวธาตุธาตุดินพฤษภกันมังกร หรืออาจจะเป็นธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะ อาจจะทำอาจจะเข้ามาวุ่นวายกับคุณ ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณปวดหัว เข้ามาวุ่นวายกับหน้าที่การงานของคุณ ยิ่งถ้าเป็นงานราชการนะ แม่หมอบอกได้เลยนะคะว่า คนนี้จะเข้ามาป่วนในตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณ อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะรู้ว่าคุณมีเกณฑ์การโยกย้าย หรือคุณได้รับตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงขึ้น หรือชีวิตของคุณเนี่ยมันดีขึ้น นะคะ เขาก็อยากจะกลับมา แต่สุดท้ายแล้ว แต่สุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็ต้องตัดสินใจเอาเองนะ เพราะว่าอะไรที่มันไปต่อไม่ได้ อะไรที่มันล้มเหลวไปแล้ว และถ้าคุณกำลังเจอชีวิตที่ดี คุณจะยังอาลัยอาวรณ์อยู่ไหม คุณก็ต้องตัดสินใจเองว่าคุณจะเปิดโอกาสให้คุณได้คบกับคนใหม่ หรือคุณจะกลับไปหาคนเก่า อันนี้ก็ ขึ้นอยู่คุณว่าคุณเนี่ยทำใจได้หรือเปล่า หรือยังอาลัยอาวรณ์อยู่คุณตัดสินใจเอาเองนะ เพราะแม่หมอก็ยังเห็นนะคะ ยังเห็นว่า ยังเห็นว่าคุณอาจจะใจอ่อนได้ นะคะ ตัดสินใจเอาเองค่ะ โอเค ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว หรือกำลังจะบอกว่า เอ้ย แม่หมอดูดวงส่วนตัวที่คนเก่าจะไปต่อได้ไหม หรือจะเริ่มกับคนใหม่ดี อันนี้ก็ต้องดูส่วนตัวเนาะ รายละเอียดแม่หมอก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วอย่าลืมนะคะ สนใจน้ำหอมของแม่หมอดูรายละเอียดท้ายคลิปกันนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พลังงานความหอมกันนะคะ กลิ่นแรกที่แม่หมอจะแนะนำนี่ก็คือกลิ่นกุหลาบค่ะ มีกุหลาบแดงนะคะ กุหลาบชมพู และก็กุหลาบขาวค่ะ ทั้งสามกลิ่นนี้นะคะ ให้ความหอมที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะสัมผัสได้นะคะ นั่นก็คือความหอมของกลิ่นกุหลาบ เสมือนคุณอยู่ในทุ่งกุหลาบค่ะ คุณจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นกุหลาบสดแท้นะคะ ไม่มีกุหลาบเหี่ยว กุหลาบแห้ง กุหลาบเปรี้ยวอย่างแน่นอนค่ะ แม่หมอรับรองว่าคุณจะไม่เคยสัมผัสกลิ่นกุหลาบที่หอมละมุนแบบนี้มาก่อนนะคะ มีขนาด ห้าสิบมิลลิลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และอีกหนึ่งกลิ่นนะคะ ที่แม่หมออยากจะนำเสนอก็คือ ฟรีเซียค่ะ ผสมลูกพีช ให้ความหอม หวาน เซ็กซี่ สุภาพสตรีไม่ควรพลาดนะคะ กลิ่นนี้นะคะ จะเป็นกลิ่นความหอมที่แพงระยิบนะคะ แต่ราคาค่ะ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า เองค่ะ ความหอมระดับพรีเมียมค่ะ และความหอมแบบตระกูลชานะคะ ชาเขียวและชาขาวค่ะ ให้ความหอมแบบสะอาดสดชื่น ผ่อนคลาย คลายเครียดนะคะ หอมติดทนนาน เหมือนคุณอยู่ในห้องสปาเลยนะคะ ระดับความหอม ชาเขียวและชาขาวเนี่ย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ราคาขวดละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่แม่หมอจัดโปรนะคะ ใครที่สนใจแพ็คคู่จัดไปเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และนี่ก็คือพระเอกนางเอกนะคะ ของเรานั่นเองค่ะ ไม้กฤษณา คุณจะสัมผัสได้ความหอมของดอกไม้ป่านะคะ สดชื่นผ่อนคลายคลายเครียด เอ่อ กลิ่นหอมติดทนนาน ให้ความหอมแบบชัดเจนมากๆนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ ในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครที่เป็นสายมูนะคะ คุณพลาดกลิ่นมะลิไม่ได้เลยนะ คุณสามารถใช้ฉีดห้องพระหิ้งพระบูชาพระได้เลยนะคะ เพราะกลิ่นหอมมะลิของเรานั้นเป็นกลิ่นหอมมะลิแท้สดชื่น คุณก็ยังสามารถใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวได้ด้วย ก่อนนอนนะคะ ฉีดปลอกหมอนสักนิดนึง คุณจะรู้สึกผ่อนคลายหลับสบายค่ะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ชายค่ะ แม่หมอก็ไปจัดนะคะ กลิ่นเคาน์เตอร์แบรนด์สำหรับคุณผู้ชายมาทั้งหมด สาม กลิ่น ซึ่งคุณผู้หญิงก็สามารถใช้ได้นะคะ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นแบบสปอร์ต สะอาด สดชื่น จัดไปเลยค่ะ For Men นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าใครสนใจจัดทั้ง สาม กลิ่นนะคะ สองพันห้าร้อย บาท จัดโปรนี้ไปเลยค่ะ ขอยืนยันนะคะว่าความหอมระดับพรีเมียมค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าแม่หมออยากใช้ทุกกลิ่นเลย แม่หมอก็จะมีขนาด สิบมิลลิลิตร นะคะ เพื่อนๆอยากได้กลิ่นไหนไป mix ตั้งแต่ สาม ขวดขึ้นไป ในราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเองค่ะ คุณสามารถ mix ได้ทุกกลิ่นที่คุณต้องการนะคะ สนใจก็สอบถามไปที่แอดมินได้เลยค่ะ แม่หมอขึ้น ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ